โย่นี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัด มึงตั้งใจฟัง ก่อนจะนิ่งก็กิ้งมาก่อน ได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องรีบมาบอก นี่มานัดดูพระเครื่องนะครับผมพอดีลูกค้าส่งมาดูในเพจนะครับผมที่อเมซอนปั๊มปตทนะครับผมลองแพนกล้องไปที่โทรศัพท์ วันนี้จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสวัสดีครับ พี่นั่งตรงไหนครับ อ๋อพี่นั่งตรงไหน ครับ ตอนก็เป็นคนเก็บพระนะครับตรงนี้เนาะ ครับ ก็พระศึกษาเก็บเนาะไปเนาะ
ได้เจอเอียกันแม่นก็เวลาเขาไปซื้อไว้อย่างนั้นครับ
อันนี้3เนาะพี่เนาะ3,000นะ2,000เนาะพี่เนาะ2,000เป็น5 5 6 7 8 9 10หมื่นเนาะพี่เนาะ11,000 11,500เนาะพี่เนาะตามตกลงนะครับผมขอบคุณเจ้านะครับเดี๋ยวมาอุดหนุนครับผมขอบคุณครับ มาเอาโทรศัพท์มาเนี่ยโอนตังค์ให้ก่อน